สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ต้อยสิพามาเฮ็ดหยังมาเบิ่งค่ะ ว่ามื้อนี้แม่ต้อยสิเฮ็ดเมนูอิหยังให้คุณยายกินเนาะค่ะเนาะ ต้มสายบัวค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูลาบสายบัว เคยได้ยินบ่พี่น้อง ลาบสายบัวค่ะ ลาบสายบัวใส่ป่นปลา นี่ก็แม่ต้อยก็กำลังต้มสายบัวอยู่เนาะค่ะ ต้มสายบัวให้มันเปื่อยเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งว่าวิธีการลาบสายบัวจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้แม่ต้อยก็จะต้มอยู่กะโดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ซั่วว่าสายบัวจะเปื่อยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยจะพามาเฮ็ดเมนูลาบสายบัวค่ะ ให้คุณยายทวดกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกับแม่ต้อยอีกตอนต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยต้มสายบัวก่อนเนาะค่ะ ถ้าเราต้มสายบัวสุกแล้ว แม่ต้อยจะเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะค่ะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยมาติดตามแม่ต้อยใหม่เนาะค่ะ ว่าแม่ต้อยจะลาบสายบัวแบบใดเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนแม่ต้อยจะมาลาบสายบัว แม่ต้อยก็จะมาพามาเบิ่งน้องเคทจ้า หนูเคท อันเพิ่นก็เข้าครัวมาเฮ็ดอาหารกับแม่ต้อยเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนว่าน้องเคทจะเฮ็ดเมนูหยัง ค่อยติดตามในคลิปน้องเคทเนาะค่ะ ว่าน้องเคทจะเฮ็ดเมนูหยังเนาะค่ะ
โอ้ย เอาเก็บออกบ่เบิดอยู่
ฮะ
เก็บออกบ่เบิดอยู่
<laughs> เดี๋ยวเฮาจั่งอัน
โอ้ย ถือของ
เดี๋ยวเฮาจั่งอันนั้น เดี๋ยวแม่ต้อยจะสับให้ดอก เพราะว่ามันต้องสับออก
เทื่อแรกนั่นนี่ใจเฮ็ดนำปลา
<laughs>
นึกว่าเคยบายปลาจักเทื่อ
ก็ยังดีที่เฮายังมีความพยายามเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แม่ต้อยก็จะเฮ็ดเมนูลาบสายบัว แล้วก็น้องเคทจะเฮ็ดเมนูหยังก็ค่อยติดกะตามในคลิปน้องเคทเนาะค่ะ ว่าน้องเคทจะเฮ็ดเมนูหยัง เพราะว่าน้องเคทกับแม่ต้อยเฮ็ดคนละเมนูค่ะมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งติดตามลาบสายบัวของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ บัด แต่ว่าน้องเคทเพิ่นก็จะเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าน้องเคทเฮ็ดเมนูหยัง รอติดตามคลิปน้องเคทเนาะค่ะเด้อ ไปเฮาน้องเคท เดี๋ยวแม่ต้อยจะไปลาบสายบัวละบัดนี้ ค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็จะมาลาบสายบัวต่อเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายบัว เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ต้อยจะเฮ็ดให้เบิ่ง ให้เห็นข้างล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายบัวที่แม่ต้อยต้มแล้วเนาะค่ะ ต้มแล้วเราตัดเป็นท่อนเราต้มเปื่อยแล้วเนาะค่ะ บัดเราก็จะมาบีบเอาน้ำมันออกค่ะ เราต้มแล้วแล้วเราก็จะมาบีบเอาน้ำมันออกจั่งซี้ค่ะ บีบเอาน้ำสายบัวมันออก ค่ะก็บ่ต้องด่ามาเนาะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้มือค่ะใช้มือบีบน้ำสายบัวออกให้มันหมดเนาะค่ะเดี๋ยวหลังจากที่ว่า เราต้มแล้วแล้วค่ะเราก็จะมาบีบน้ำสายบัวออกให้มันหมด ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ เราบีบออกหมดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ จะเป็นสายบัว ก็จะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นตอนสายบัวเนี่ยจักหน่อยบ่ต้องต้มให้มันเละเพราะว่ามันเละหลายมันก็จะบ่แซ่บเนาะค่ะ มาเบิ่งวิธีปรุงเนาะค่ะบัดนี้ นี่เราก็จะ ต้มแล้วเราก็จะบีบแล้วแนวนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เครื่องปรุงมันก็จะมี ต้นหอมหอมใส่ลาบค่ะ แล้วก็ หัวหอมแดง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบักเขือคืนเนาะค่ะ ก็เครื่องปรุงมันก็จะมีต้นหอมบักเขือคืน แล้วก็หอมแดงซอยเนาะค่ะ ก็จะเอาลงค่ะ เอาลงเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ป่นปลาค่ะ ป่นปลาได้ก็ได้ค่ะเพราะจะเป็นปลาป่น เราเอาหอมลงแล้วเราก็จะเอาป่นปลาลงเนาะค่ะ แล้วก็จะเติมพริกป่นลงน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วลงจักประมาณช้อนหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะให้มันนัวพอดีให้มันนัวล่ะค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะก็จะมาคนเข้ากันคนให้มันเข้ากัน ก็จะเป็นลาบสายบัว สายบัวแดงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องสายบัวที่ว่าดอกแดงๆที่ว่า เฮาเอามาแกงส้มแกงหยังล่ะค่ะ ที่ว่าสายบัวเฮามาแกงส้มหรือว่ากินกับตำบักหุ่งกินกับป่นล่ะค่ะเฮาก็จะมาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูลาบสายบัว สายบัวเฮาก็สิมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ต้มให้มันเปื่อยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ลาบสายบัว นี่ค่ะ ลาบสายบัวค่ะ พี่น้องคันบ่เคยเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อค่ะแซ่บค่ะมันจะหอม มันจะเป็นหอมๆค่ะ มันนัวปานใดแซ่บปลาจักหน่อยก่อน ก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่คือลาบสายบัวค่ะ ค่ะ บาดเนียน พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อไปว่า ลาบสายบัว สายบัวแดงบ้านเฮานี่ล่ะค่ะที่ว่าอยู่น้ำหนองน้ำหนองหยังที่เฮามากินกับป่นกับหยังนี่ล่ะค่ะเฮาก็จะมาต้ม เอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนต้มต้มต้มพอมันเปื่อยแล้วเฮาก็จะบีบน้ำมันออกเนาะค่ะบีบน้ำมันออกให้มันสะเด็ดน้ำ บัดเครื่องปรุงมันเฮาก็มาใส่พวกหอมลาบนี่ล่ะค่ะต้นหอมลาบนี่ล่ะมีต้นหอมหยังก็ใส่ลงไปค่ะก็ ซอยบักเขือคืนใส่น้ำ แล้วก็ซอยหอมหัวแดงใส่น้ำเนาะค่ะแล้วก็ ติดตามด้วยป่นปลาค่ะป่นปลาที่ว่าป่นปลาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะก็เอาลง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 ใส่น้ำกันก็คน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 เฮาก็ซีมเบิ่งว่ามันนัวได้รสชาติของเฮาแล้วเฮาก็ โอเคเลยค่ะก็พอดีพร้อมกินเนาะค่ะค่ะสำหรับ ลาบสายบัวของแม่ต้อยมื้อนี้เมนูมื้อนี้เพราะว่าคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะบัดแม่ต้อยก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ต้อยก็พร้อมสิเสิร์ฟแล้วเนาะค่ะพร้อมสิเอาไปให้คุณยายกินเนาะเพราะว่า นี่ก็ได้เวลาเฮาเฮ็ดแล้วเนาะค่ะก็บ่ได้เฮ็ดยากเด้ค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆคือที่แม่ต้อยเฮ็ดให้เบิ่งล่ะค่ะขั้นตอนที่แรก ก็คือเฮาก็มาล้างสายบัวแล้วก็มาต้มต้มเปื่อยแล้วเฮาก็จะมาบีบน้ำออก บีบน้ำออกแล้วเฮาก็จะตำป่นไว้เนาะค่ะตำป่นปลาหรือป่นหยังก็ได้ ป่นหยังก็ได้ค่ะว่าแต่เป็นป่นเฮาก็ตำป่นไว้ แล้วก็ซอยหอมซอย ผักหอมซอยบักไข่คืนใส่ถ้าผู้ใดมักอย่างอื่นหรือว่าอยากใส่อย่างอื่นนอกเหนือจากต้นหอมต้นหยังก็ ใส่ได้เนาะค่ะ ก็จะเป็น วิธีลาบบัวเนาะค่ะ เฮาก็ป่นปลาไว้ซอยหอมไว้ ต้มสายบัวแล้วบีบน้ำออกเฮาก็มาเท เอาพวกเครื่องปรุงลงเนาะค่ะก็มีน้ำปลา มีชูรส มีต้นหอม มีผักหอม แล้วก็มีป่นปลาค่ะ ก็จะมาคนๆๆๆเข้ากัน ก็จะเป็นอันว่า เมนูลาบสายบัวเนาะค่ะ ค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาแม่ต้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกแม่ต้อยบ่ค่อยเคยเฮ็ดกินปานใดดอกแต่ว่าคุณยายทวดเพิ่นพาเฮ็ดกินเนาะค่ะเพิ่นพาเฮ็ดกินตั้งแต่โดนแล้วล่ะ บัดพอดีได้สายบัวมาอีกเพิ่นก็เลยว่าลาบสายบัวกินแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่า คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยในเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่บ่ข้ามโฆษณาแม่ต้อยเนาะค่ะก็ขอบคุณ ทุกๆแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามแม่ต้อยเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกับแม่ต้อยค่ะ